สามสิบห้า ปีผ่านมาหลังจากชาวอโศกจัดงานคอนเสิร์ตเชยเชยครั้งแรกที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มาสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครูรัก รักพงษ์เป็นการจัดคอนเสิร์ตครั้งที่สอง ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่มีการจำหน่ายบัตรเป็นฟรีคอนเสิร์ต ตามปณิธานของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ที่สอนชาวอโศกให้เป็นผู้ให้ ทำกิจกรรมกิจการใดๆ ให้มุ่งสู่เส้นทางบุญนิยม ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะจัดงานให้ยิ่งใหญ่สมเกียรติ มีบุญ เป็นทุน สู่ชาวอโศกทั่วประเทศ ทุกบวร
ถึงแม้ว่าเราจะ คิดว่าเรามีเงินน้อยแต่เงินน้อยของพวกเราจากคำสอนของพ่อครูก็ทำให้พี่ๆน้องๆเนี่ยเมื่อทราบข่าวก็ส่งมาช่วยกันทำให้ ทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเราร่วมมือกันเนี่ยเป็นของลูกหลานของพ่อครูทั้งสิ้น นะคะ
ตลอดระยะเวลาทำงานหนึ่งปีเต็มในการเตรียมงานประชาสัมพันธ์ ทีมงานสื่อบุญนิยมทีวี คณะทำงานชาวอโศก ได้ทำงานร่วมกับทีมงานคุณหนึ่งจักรวาล รวมถึงคณะนักร้องในตำนาน และนักร้องรุ่นใหม่จากรายการ The Golden Song
ก็จะได้เห็นเลยว่าโอ้โหคุณหนึ่งกับทีมงานของเขาเนี่ยเขาเต็มร้อยให้กับพวกเราจริงๆนะคะทั้งคุณหนึ่งทั้งคุณตุ๊กติ๊กภรรยาเขาเนี่ยคือเขามีความรู้สึกว่าเขาประทับใจพวกเราชาวอโศกด้วยล่ะ คือเขาบอกว่าเขาสบายใจทำงานกับวัด นะพวกเราก็ไม่ใช่ที่จะเป็นทุนนิยมไม่ได้เอารัดเอาเปรียบอะไรเลยเหมือนพี่เหมือนน้องเวลาไป สตูดิโอเขาบันทึกเสียงเราก็หอบอาหารมังสวิรัติไปผลไม้ไร้สารพิษของเราไปนำผักไปให้ก็เหมือนเราปฏิบัติกับญาติพี่น้องชาวอโศกของเรานั่นแหละมันก็เลยเกิดความคุ้นเคยความเป็นญาติความเป็นมิตรการคุยงานเลยมันก็เลยราบรื่นนะคะ
วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟันเฟืองแต่ละแผนก ขยับขับเคลื่อนกันตามแผนงานที่กำหนดได้อย่างลงตัว ทั้งฝ่ายเตรียมอาหาร ทีมงานจากพี่ใหญ่สันติอโศก ปฐมอโศก ที่มีญาติธรรมจากบวรต่างๆ ไปรวมตัวกันเพื่อช่วยงานตามแผนกต่างๆ ทีมศิษย์เก่าก็ช่วยกันแพ็คของชำร่วย เป็นถุงผ้า บรรจุทั้งหนังสือเพลง หนังสือธรรมะ และข้าวสารรูปหัวใจจากบวรศรีสะอโศก ฝ่ายจัดสถานที่ งานนี้ลูกหลานศิษย์เก่าสัมมาสิกขา มากันเต็มพรึบพร้อม มองไปทางไหนก็เจอ ช่วยกันจัดสถานที่ตามคอนเซปต์ ดอกหญ้า เล็กน้อย ง่ายงาม มีน้ำใจ ควบคู่ไปกับทีมงาน backdrop จุดถ่ายภาพนิทรรศการอัตตชีวประวัติพ่อครู จากศิลปินบ้านราช อาหม่อง อาเปีย ที่ทุ่มเททำงานอยู่ที่ราชธานีอโศก ก่อนจะยกใส่รถมาติดตั้งที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ภายใต้แนวคิด ยิ้มได้ทุกทิศ คือชีวิตของนักบุญ หมายเลขศูนย์ คนเป็นดิน เพลงเป็นดาว Melody of Life วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวใจทุกดวงของชาวอโศก ที่ได้โอกาสมาเป็นตัวแทนจัดงาน ได้ทุ่มเทสุดสมรรถภาพ ผู้หลักผู้ใหญ่ชาวอโศก ก็มาคอยต้อนรับแขกพิเศษ หน้าทางเข้าหอประชุม โดยเฉพาะโรงบุญอาหารมังสวิรัติ เป็นครั้งแรกที่ชาวอโศกจัดเลี้ยงบุฟเฟ่ในรูปแบบค็อกเทลระดับพรีเมียม ดำเนินการโดยทีมงานของศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ด้วยเมนูอาหารทุกเมนู ประณีต ประหยัด มีคุณค่า มีคุณภาพ และใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ทีมเบื้องหลังการแสดงก็เช่นกัน ทั้งนักเรียนสัมมาสิกขา ชาวชุมชน ที่มาร่วมแสดงรีวิวในคอนเสิร์ต ไม่เคยแต่งหน้า ทำผม แต่งตัวครบชุดกันอย่างนี้ ก็ได้พี่ๆศิษย์เก่าลูกหลานชาวอโศกอีกเช่นกัน ที่คอยช่วยเหลือ จนเป็นภาพสวยงามปรากฏบนเวที ส่วนสำคัญที่ทำหน้าที่หนักมาตลอดกว่าหนึ่งปี คือทีมสื่อบุญนิยมทีวี วันนี้ถึงเส้นชัย ทั้งผลงานและจิตวิญญาณที่ได้ล้อมรวมศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันของสัมมาสิกขากว่าหนึ่งร้อยชีวิต พ่อครูเคยบอกว่า สื่อบุญนิยมเป็นอาวุธของอาตมา มาวันนี้ธรรมาวุธของพ่อครูได้เฉิดฉายเจิดจรัสผ่านเลน สู่หัวใจและจิตวิญญาณของผู้ชมอย่างซาบซึ้งประทับใจ แม้พ่อครูจากไป แต่สิ่งที่พ่อครูสร้างไว้ในโลกนี้มีมากมาย รวมถึงบทเพลง ที่คุณหนึ่งจักรวาลบอกว่า พ่อครูเป็นบุคคลของแผ่นดิน เป็นบุคคลของโลก ท่านคือผู้ยิ่งใหญ่ บางคนเอ่ยว่า อโศกมีความยิ่งใหญ่ซ่อนเร้นอยู่ข้างใน ได้เห็นการทำงานที่เกิดพลังรวมกันเป็นหนึ่ง ทำให้ทึ่งไปทั้งจักรวาล สังคมบุญนิยมสาธารณโภคีเกิดขึ้น เป็นที่ประจักษ์ในคอนเสิร์ตนี้ เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่า ลูกอโศก ชาวอโศก สมานสัมพันธ์กันอย่างกลมเกลียว แน่นเหนียว มีพลังในการสืบสานมรดกโลกุตรธรรม ที่พ่อครูมอบให้ไว้ และรักษาการรอการกลับมา เพื่อสานต่อพุทธศาสนาให้ยืนยงต่อไป จนถึง ห้าพัน ปี สิ่งเหล่านี้แทนคำถามที่ว่า สิ้นพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ชาวอโศกจะล่มสลายหรืออย่างไร